Winery ที่แม้แต่คน local ยังบอกว่าดีที่สุดในเยอรมัน จะเป็นไร่อะไร เดี๋ยวไปลุยกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมโน้ตจาก Swirl Cellar and Wine Bar สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมตื่นเต้นมากๆ เพราะผมจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับเกี่ยวกับไร่ไวน์เยอรมันสุดโปรดของผมเอง ย้อนไปสมัยที่ผมเริ่มดื่มไวน์ที่เยอรมันนะครับแล้วก็กำลังอินกับไวน์จากประเทศนี้มากๆเลย ก็คือผมก็ตระเวนไปทั่วเลยนะครับแล้วก็ถามไปทุกคนเลยว่าเฮ้ย ถ้าอยากจะลองไวน์เยอรมันดีๆเนี่ยมันต้องลองไร่ไหนคำตอบนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก sommelier นะครับเจ้าของร้านอาหารเจ้าของร้านไวน์หรือกระทั่งคนดื่มไวน์ทั่วๆไปชาวเยอรมันเนี่ยก็ ตอบเป็นเสียงเดียวเลยว่าเฮ้ย you ต้องไปลองไร่ไวน์นี้สิ ไร่ที่ชื่อว่า Knipser และผมก็เชื่อนะครับและผมก็ลองและผมก็ติดใจในทันที หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเขาถึงไร่นะครับที่เขต Pfalz จำได้เลยว่าตอนขาไปเนี่ยก็คือเดินเข้าไปนะครับส่วนขากลับเนี่ยคลานออกมาเลย นะครับเพราะนึกว่าตอนแรกจะได้ test ไวน์สักแบบ 4-5 ตัวนะ เป็ดเสร็จจบมาที่ 20-30 ขวดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งครั้งที่แบบประทับใจมากๆและหลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ ไวน์จากไร่ Knipser เลยล่าสุดนะครับผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมเขาที่ไร่ไวน์อีกครั้งเพื่อที่จะทำวิดีโออันนี้นะครับแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่น่าสนใจเยอะมากนะครับที่ ผมจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันในคลิปนี้นะครับ ท้ายคลิปนะครับอย่าพลาดเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่า ไวน์ Knipser เนี่ยที่ถือว่าเป็นไร่ระดับ top ของเยอรมันเนี่ยมันมีไวน์รุ่นพิเศษนะครับที่พอออกมาใน list นะครับทุกคนต้องรีบจับจองเลย ไวน์พิเศษเหล่านี้นะครับจะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลย เรื่องราวไวน์ของครอบครัว Knipser นะครับก็เริ่มต้นเมื่อปี 1974 นะครับเมื่อครอบครัวเขาเนี่ยก็คือย้ายจากเซาท์ทิโรลนะครับทางตอนเหนือของอิตาลีเนี่ยมาตั้งรกรากที่เขต Pfalz ในเยอรมันนะครับเขาก็เริ่มต้นทำไวน์นะครับแล้วก็เริ่มต้น มีการทำการเกษตรมีการเลี้ยงสัตว์ต่างๆนานานะครับแต่ก็ถือได้ว่าในยุคนั้นเนี่ยครอบครัว Knipser ก็คือเป็นคนแรกๆที่มาบุกเบิกการทำไวน์ในเขตนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่มันสูญหายไปในช่วงสงครามเมื่อปี 1948 นะครับก็คือไฮน์ส Knipser เนี่ยก็คือถือเป็นคนแรกๆเลยนะครับที่เริ่มต้นบรรจุขวดไวน์นะครับในชื่อของตัวเองนะครับก็คือใช้ชื่อครอบครัวเป็นชื่อ winery นะครับแล้วก็ หลังจากที่ประสบความสำเร็จเข้ามาเรื่อยๆก็คือเมื่อปี 1970 นะครับเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะ ละทิ้งทุกอย่างนะครับแล้วก็หันมามุ่งมั่นทำไวน์แต่เพียงอย่างเดียว ที่ตั้งของไร่ไวน์ Knipser นะครับก็อยู่ในเขต Pfalz นะครับหมู่บ้านที่มีชื่อว่า Laumersheim นะครับซึ่งหมู่บ้านเนี่ยจะอยู่ทางตอนเหนือของเขต Pfalz ครับในเขตย่อยที่มีชื่อว่า Mittelhaardt Deutsche Weinstraße นะครับเป็นเขตที่มีสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศนะครับแล้วก็ดินที่พิเศษมากๆเลยนะครับเพราะตรงเนี้ยที่ตั้งของเขตนี้นะครับก็คืออยู่ในหุบเขาที่มีชื่อว่า Upper Rhine Valley นะครับซึ่งจริงๆก็คือเป็นหุบเขาเดียวกับของอัลซาสเลยนะครับ หุบเขาเนี่ยมันเกิดจากการที่เปลือกโลกนะครับมันเคลื่อนที่ออกจากกันนะครับแล้วทำให้แผ่นดินตรงกลางเนี่ยมันเกิดการยุบตัวอย่างรุนแรงนั่นเองทำให้ บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่เหมาะกับการปลูกไวน์อย่างมากนะครับเพราะว่า ทางฝั่งทิศตะวันตกเนี่ยมันเลยเกิดเป็นภูเขาและเป็นเทือกเขาขึ้นมานะครับซึ่งถ้าจากอัลซาสก็คือเทือกเขาโวชนะครับแล้วก็ขึ้นมาทางเหนือก็คือเป็นเทือกเขาฮาร์ดนะครับซึ่งแล้วก็จะเป็นป่าพาลาติเนตนะครับซึ่ง ตรงเนี้ยก็คือมันจะเป็นกำบังนะครับลมจากทางทิศตะวันออกที่หอบความชื้นมาทำให้ฝนมันตกหน้าเขาและหลังเขาก็คือเขต Pfalz มันเป็นบริเวณที่มีฝนตกน้อยมาก อย่างในหมู่บ้านที่ Knipser อยู่เนี่ยเฉลี่ยไปปีหนึ่งก็คือฝนตกน้อยกว่า 500 มิลลิเมตรต่อปีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เขตนี้มันเป็นเขตที่ค่อนข้างอบอุ่นของเยอรมันนะครับแดดเพียงพอประมาณปีละ 1,800 ชั่วโมงเลยซึ่งทำให้ พื้นที่เขตนี้นะครับก็คือเหมาะกับการทำการเกษตรทุกรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะปลูกแอปเปิลปลูกพีชปลูกเชอร์รี่นะครับหรือว่าจะปลูกทำไวน์ก็ดีอีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือเนื่องจากแถวเนี้ยพื้นดินมันถูกเกิดการยุบตัวอย่างรุนแรงนะครับมันทำให้ชั้นหินนะครับโบราณอายุเก่าแก่เป็นหลายร้อยล้านปีเนี่ย มันถูกพลิกขึ้นมานะครับแล้วก็กลายเป็นว่าพื้นดินบริเวณนี้ก็คือจะมีความหลากหลายมากๆนะครับตั้งแต่ดินทรายตั้งแต่หินปูนนะครับหรือจะเป็นพวกหินอัคนีหินแปรก็ตามนะครับเขต Pfalz ก็เลยเป็นเขตที่มีดินที่หลากหลายมากๆมีความใกล้เคียงคล้ายคลึงกับเขตอัลซาสเป็นอย่างมากเลย Knipser นะครับเป็นไร่ไวน์ระดับชั้นนำของเยอรมันเลยนะครับโดยอย่างนิตยสารไวน์ในเยอรมันนะครับไม่ว่าจะเป็น Falstaff นะครับโกมิโยนะครับวีนุมไอเชอร์มันหรือว่าไฟน์ชเมคเกอร์เนี่ยได้จัดลำดับให้ Knipser เนี่ยก็คืออยู่ในระดับที่สูงที่สุดหรือดีที่สุดของเยอรมันเลยนะครับเขาทำได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลย มาเริ่มต้นกันที่ไร่ไวน์ก่อนเลยนะครับที่ตั้งของ Knipser เนี่ยก็คือจะอยู่ในเขต Pfalz ทางตอนเหนือนะครับซึ่งหมู่บ้าน Laumersheim เนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของไวน์มากๆสาเหตุหนึ่งก็คือตรงเนี้ยเป็นหมู่บ้านที่ดินเนี่ยก็คือเต็มไปด้วย limestone นะครับซึ่ง เรารู้กันอยู่แล้วว่า limestone เนี่ยมันเป็นดินที่ทำไวน์ออกมาได้ดีมากๆนะครับยกตัวอย่างก็อย่างในเบอร์กันดี้เนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งเขตที่มี limestone อยู่เยอะมาก
And here we are, this is an X direction, East-west, this street,
Uh-huh.
yeah. And left side we have sandy subsoils,
Sandy, okay.
sandy, and right side we have chalk,
Okay, limestone, okay.
limestone subsoil. That makes a bit the big difference between these two sides.
Ah, okay.
The name here is Laumersheimer Kapellenberg oder Großkarlbacher Osterberg. This side.
Okay.
The other side is Laumersheimer Steinbuckel,
Okay.
Dirmsteiner Mandelpfad, Laumersheimer Kirschgarten, Großkarlbacher Burgweg. Everywhere there, limestone in the subsoil.
Mm-hmm.
And this is a site where we produce our Große Gewächse, the GGs.
Okay.
And this side we produce lighter wines.
Ah, okay.
So the soils give less minerals here.
Uh-huh. Mm-hmm.
And we accept this, and we have a little bit higher yields here
Okay.
to make the wines lighter and fresher.
Okay.
And here the soil is able to give more minerals.
Mm-hmm.
In this direction, we reduce yields to make it more, to intensivate it.
Okay. Pfalz นะครับเป็นเขตที่อากาศและก็ดินนะครับเหมาะกับการปลูกไวน์มากๆ คือเรียกได้ว่าปลูกองุ่นได้แทบจะทุกพันธุ์เลยนะครับ Knipser เนี่ยก็คือปลูกเยอะมากนะครับ อย่างไวน์ขาวเนี่ยเขาก็จะมีริสลิงนะครับ มีชาโดเน่ มีพิโนกรี พิโนบลอง มีเกวสเตรมิเนอร์ มีมาซาน มีวิโยเน่ หรือแม้กระทั่งองุ่นอย่างเกลเบอร์ออเลียงนะครับ ซึ่งเป็นองุ่นโบราณนะครับที่เมื่อก่อนปลูกกันเยอะมากในเยอรมัน แต่ปัจจุบันเนี่ยแทบจะหาไม่ได้แล้ว อย่างไวน์แดงนะครับก็แน่นอนพิโนนัวนะครับพระเอกของเยอรมันนะครับคาบาเน่ซวิยองคาบาเน่ฟรองเมอร์โลชีราสนะครับหรือองุ่นพื้นเมืองของเยอรมันอย่างดอนเฟลเดอร์แล้วก็เลมแบเกอร์ก็ปลูกแทบทุกพันธุ์เลยนะครับแต่แน่นอนนะครับพันธุ์ที่เป็นพระเอกพันธุ์หลักของเขา2พันธุ์ก็คือริสลิงกับพิโนนัวนั่นเอง
Pinot Noir is our theme of heart,
Okay, yeah.
and it's our variety we planted, which is very most important, together with Riesling. So the main varieties in the winery are Riesling and Pinot Noir,
Riesling and Pinot Noir. Uh-huh.
and both because both varieties reflect plenty of influences of vintage, of soil, of treatment, and so on and so on.
Mm-hmm.
And for both, with both varieties, you can produce wines with power and with elegance. And that's what we are looking for, and that's what we like.
Yeah.
That's what I wanted to tell you <laughs> before.
<laughs> Knipser นะครับก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของสมาคม VDP นะครับซึ่งเป็นสมาคมไร่ไวน์ระดับท็อปของประเทศเยอรมันนะครับถ้าเรียกว่าในบริเวณหมู่บ้าน Laumersheim เนี่ย Knipser เขาเป็นเจ้าของไร่ไวน์ระดับ Große Lage นะครับหรือว่าระดับ Grand Cru นะครับแทบจะทุกไร่เลยก็ว่าได้นะครับก็มีอย่างมันเดลฟาร์ดนะครับสไตน์บุคเคิลนะครับมีเคียชการ์เทนมีอิมโกรสการ์เทนนะครับตอนที่เยี่ยมไร่เขารอบล่าสุดนะครับก็คุยกับโฟเกอร์นะครับถึงแปลง Grand Cru สุดโปรดของผม 2 แปลงก็คือเคียชการ์เทนนะครับกับอิมโกรสการ์เทนซึ่งทำพิโนนัวมาได้ดีมากๆเนี่ยว่าความแตกต่างมันคืออะไรนะครับโฟเกอร์เขาตอบนะครับได้ดีมากๆ แล้วก็มันเป็นการที่สะท้อนถึงปรัชญานะครับวิธีคิดของครอบครัว Knipser ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว What is special about the Burgweg, like compared to the Kirschgarten, compared to
My opinion is try the wines and find out what is typical for Burgweg and what is typical for Kirschgarten. That is not so easy to say. Both sides. So the border is man-made. Yeah, so it's a landscape. They built a motorway through, and the nearer part to Laumersheim, the Laumersheim people say, that is our Kirschgarten, or it's a historical name. And the Großkarlbach people say, that's the Burgweg. Okay, but in fact, it's the same subsoil, it's the same löss upon, but from vineyard to vineyard, the limestone is nearer or farther, and the löss is more mighty or less mighty. So wine is a result not only from the soil and not only from the site. It's a result what you plant, what you think, how much yield you aim, look for. Plenty, plenty, plenty of things. Also things you don't think about it. So in both sides we have wonderful wines, and if I shall describe the wines, the Burgweg is a little bit more deep, and the Kirschgarten perhaps a little bit earlier present, but they are both wines, can be both wines in high level.
ปรัชญาในการทำไวน์ของครอบครัว Knipser นะครับมันง่ายมากๆเลย เขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะครับเกี่ยวกับปัจจัยต่างๆนะครับที่มีผลต่อทั้งรสชาติและก็คุณภาพของไวน์นะครับแต่ว่าเขาจะไม่ ดัดแปลงมัน แต่เขาจะใช้ความรู้ประสบการณ์นะครับ แล้วก็ใช้เขาเรียกว่าองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาช่วยทำให้เขาสามารถทำงานร่วมกับธรรมชาติ ได้อย่างกลมกลืนมากที่สุดนะครับ เพื่อให้ได้ไวน์ที่มีรสชาติอร่อย คุณภาพที่ดีอย่างที่เขาต้องการ อย่าง basic ที่สุดนะครับของการทำไวน์เนี่ยก็คือ winemaker เขาจะรู้ว่ารสชาติและกลิ่นนะครับของไวน์เนี่ยมันจะมาจากเปลือกองุ่นเป็นหลัก สังเกตง่ายๆคือเวลาเรากินองุ่นเนี่ยถ้าเรากินเนื้อเนี่ยมันจะมีแค่เปรี้ยวกับหวานเนาะแต่ถ้าเรากินองุ่นพร้อมเปลือกเนี่ยมันจะมีรสชาติมันจะมีกลิ่นอะไรที่ออกมาซับซ้อนมากกว่า เพราะฉะนั้นวิธีการที่ winemaker เนี่ยนะครับเขาจะดึง กลิ่นและรสชาติออกมาจากเปลือกองุ่นเนี่ยมันจะมีความสำคัญมากๆนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับโฟเกอร์เนี่ยเขาได้อธิบายให้ผมฟังอย่างละเอียดมากๆนะครับ แล้วก็พอฟังไปเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้วิธีคิดของเขาเลย เพราะว่าที่สำคัญที่สุดนะครับเขาบอกว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมและก็เข้าใจปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ได้ สุดท้ายนะครับมันจะต้องใช้เขาเรียกว่า gut feeling นะครับใช้ภาษาเยอรมันก็คือ Bauchgefühl นะครับหรือว่าใช้กลิ่นของ winemaker นั่นเอง
For example, the variety Gewürztraminer has also his beautiful aromas in the skin. So if you work quick, you have less aroma. If you work slow, you have more aroma. And in theme of minerals, you have also potassium, for example, in the skins. The potassium buffers the acidity. You have the acidity in the juice. If you have more skin contact, you will get rounder wines. If you work quicker, like for example in Champagne, where they press the whole bunches, so they make pressure, the berry crashes and the juice is away. So less minerals.
Okay.
The acidity is very, the edges are very sharp,
Hi. Yeah.
and with more minerals, the edges are like this. So that is also a screw where you can work with, even if you don't know exactly. We cannot measure before and say, we want a wine like this, we have to do this. You work with grapes, it's a big unknown thing. And with your experience, you say, oh, this year it rained a lot. Perhaps we have enough minerals in the grapes, so perhaps we work a bit slower or a bit quicker to influence the result. Yeah. So that's always a bit by chance. Yeah. So you must have a stomach feeling for that.
Knipser นะครับเขามีชื่อเสียงในเรื่องของไวน์แดงเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะพิโนนัวเนี่ยคือเป็นระดับท็อปของเยอรมันเลยนะครับแต่นอกจากพิโนนัวเนี่ยเขาก็มีปลูกองุ่นอื่นๆนะครับอย่างชีราสก็ดีเมอร์โลก็ดีนะครับหรือว่าคาบาเน่ซูยองอย่างองุ่นแต่ละพันธุ์เนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีการใช้เทคนิคในการทำไวน์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะครับในการทำไวน์แดงเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงของการหมักไวน์ นะครับซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะครับการหมักไวน์แดงเนี่ยเขาจะหมักน้ำองุ่นพร้อมกับเปลือกนะครับพอหมักไปเนี่ยเปลือกองุ่นมันจะค่อยๆลอยขึ้นมานะครับแล้วก็มาอยู่บนผิวนะครับแล้วก็ winemaker เนี่ยเขาจะต้องมีเทคนิคในการที่จะ ดันนะครับไอ้เปลือกองุ่นเนี่ยให้มันลงกลับไปผสมกับน้ำองุ่นอีกรอบเพื่อที่จะดึงสีดึงกลิ่นดึงรสชาติออกมาได้อย่างตามที่เขาต้องการองุ่นแต่ละพันธุ์เนี่ยก็คือจะต้องใช้เทคนิคที่แตกต่างกันไปนะครับที่ไร่ Knipser เนี่ยเขาจะมีเทคนิคหลักๆอยู่ 2 อันด้วยกันนะครับอันแรกก็คือ เขาจะหมักไวน์นะครับไวน์แดงเนี่ยในถังนะครับทรงรูปกระบอกที่วางในแนวนอนนะครับและข้างในถังเนี่ยก็คือจะมีครีบนะครับแล้วเขาก็จะทำการหมุนถังนะครับเพื่อให้ ทั้งเปลือกองุ่นก็ดีนะครับหรือว่าพวกเมล็ดที่มัน นอนอยู่ตรงก้นเนี่ยขึ้นมาผสมกับน้ำองุ่นอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นกระบวนการที่ใช้ในการหมักอย่างคาบาเน่ซูยองอย่างเมอร์โลหรือแคปฟรองหรือชีราสกับอีกเทคนิคนะครับก็คือเป็นวิธีการที่เหมือนกับเบอร์กันดี้เลยก็คือเขาจะหมักใน ถังทรงกระบอกในแนวตั้งนะครับแล้วก็คือพวกเปลือกองุ่นที่อยู่บนผิวเนี่ยก็คือเขาจะใช้วิธีการที่เรียกว่า punch down นะครับก็คือดันให้เปลือกเนี่ยมันลงไปผสมกับน้ำเพื่อที่จะดึงสีดึงกลิ่นออกมาอีกเหมือนกัน
But you want to extract the things which are in the skins. Therefore, you have to mix. One possibility is to make it like this.
You have to pin it.
Yeah. And this is a machine for that. It turns round
Oh, okay.
2 times left, 3 times right, and everything's mixed. And then it stays for some hours, then you make it again. So 2, 3 times a day we turn. The Pinots, how to decide, yeah. If we mix here, we bring down what is on the top and we bring up what is on the bottom.
Yeah.
On the bottom are the seeds. The seeds also have tannins
Yeah. Yeah.
and strong tannins, because the seeds transport genetical information to the next year from the point of view of the plant
Okay. Uh-huh. Uh-huh.
to the next year,
Yeah, yeah, yeah.
and next year there should be a new plant growing out of the seed. Therefore, the seeds have strong tannins to defend them against attack from fungus or from Bacteria in the soil. They want to eat the seeds, and the seeds have them to shelter against them, and they do that with tannins. That is the thing. And therefore, the tannins in the seeds are much stronger than in the stems or in the skin.
Skin.
The skin is also protection against fungus, yeah, therefore also the tannins. Yeah, and here, because you lift the seeds, you get more tannin structure.
Okay.
And for the Pinot, as I told you, we don't want
Too much.
too much.
Okay.
Therefore, we decided to punch down.
Okay.
The seeds fall down, and they lay down, and they keep laying down. They are not mixed again and again.
Yeah, you punch only the skin.
Yeah.
And this is like for
For all the other varieties,
Syrah.
for Syrah, for Cabernet, for Lemberger, for all the other varieties, and sometimes also for Pinot. Because if you have expectation of bad weather and you have to harvest and you have only such a vessel empty, you take that
Okay.
before you wait till the grapes are rotten in the vineyard.
Okay.
So we have to work ahead,
Yeah.
but that is thoughts we follow also. Yeah.
อีกหนึ่งขั้นตอนนะครับที่สำคัญมาก ๆ ในการทำไวน์แดงก็คือกระบวนการที่เรียกว่า malolactic fermentation เป็นกระบวนการหมักนะครับที่เกิดหลังจาก alcoholic fermentation ก็คือกระบวนการหมักที่เพื่อให้เกิดแอลกอฮอล์ malolactic fermentation เนี่ยเขาทำในไวน์แดงเพื่อจะทำให้ acidity ในไวน์แดงเนี่ยมันมีความกลม มันมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับแล้วก็มีbalance ที่ดีขึ้น โดยกระบวนการนี้มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ต่อเมื่ออุณหภูมิเนี่ยมันไม่ต่ำลงไปกว่า 15 องศานะครับโดยประมาณ ใน wine cellar เก่าของ Knipser เนี่ยก็คือหลังจากที่เขาทำการหมัก alcoholic fermentation เพื่อให้เกิดแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับเยอรมันเนี่ยก็คือจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว ใน cellar เก่าเนี่ยก็คืออุณหภูมิมันจะ drop ลงไปประมาณ 5 องศาทำให้กระบวนการ malolactic fermentation เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นนะครับเขาก็เลยต้องรอจนถึงฤดูใบไม้ผลิปีถัดไปนะครับเพื่อให้อากาศมันอบอุ่นมากขึ้นทำให้กระบวนการ malolactic fermentation เนี่ยมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินั้นใน winery ใหม่เนี่ยที่เขาเพิ่งสร้างและก็เพิ่งเริ่มใช้เมื่อปี 2003 เนี่ยเขาก็ได้สร้างห้องขึ้นมาห้องหนึ่งเลยนะครับที่จะทำ malolactic fermentation โดยเฉพาะ โดยในห้องนี้ก็คือเขาสามารถที่จะ heat ให้อุณหภูมิเนี่ยมันสูงขึ้นมามากกว่า 15 องศาได้นะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมให้กระบวนการ malolactic เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เลย แต่ปรากฏว่านะครับห้องที่เขาอุตส่าห์สร้างขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวไปฟังโฟเคอร์เล่ากันดีกว่าว่าทำไม
Okay.
And for the Pinot you do like malolactic also or?
For all the reds, malolactic is obligatory
Yeah, for the okay.
here.
In where?
In wood, all the wines
In wood, but you have like a room to heat up or no? Or?
we have, but we don't use it. It is funny. In the old cellar, where in the old winery,
Uh-huh.
we had the problem, the malolactic fermentation comes with 15 degrees Celsius by science. Yeah.
Okay.
But the cellar is perhaps 5 degrees, so no malolactic fermentation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And so we had to wait till spring,
Mm-hmm.
till the malolactic fermentation comes.
Uh-huh.
And we play also a little bit with sulfur,
Uh-huh.
which protects the wines from oxidation, from too much oxidation.
Uh-huh.
Because we want no aroma like sherry in the red wines. That is nice with sherry, but not with red wine or not with Sauvignon Blanc, for example.
Mm-hmm.
So we have to work a little bit. We have to shelter the wines from oxidation, but the sulfur is the enemy of the bacteria. So if we add too much sulfur, we would not have the malolactic fermentation. But we want to have the malolactic fermentation.
Uh-huh.
So it was always a game, yeah.
Uh-huh.
And when we made this building, we decided we make a room where we can heat, and we make the heating on, and malolactic fermentation takes place, and after that we can add sulfur and everything is fine.
Uh-huh.
But then we thought, if there's a time between alcoholic fermentation and malolactic fermentation, the wine seems to be finer. So now we do it like it was in the old cellar. <laughs> We open the doors, we open, <laughs> yeah, we wait till spring.
So in spring. <laughs>
But we can heat, <laughs> but we don't do it.
Okay.
<laughs>
ส่วนตัวผมนะครับ ผมว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ Knipser เนี่ยเป็นที่โปรดปรานของคอไวน์ในเยอรมันเนี่ยก็คือเวลาที่เรามาไร่เขานะครับ มันเป็นอะไรที่ประทับใจมาก ๆ เลย เพราะว่าครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นโฟเคอร์นะครับหรือว่าจะเป็นแวร์เนอร์ Knipser หรือจะเป็นสมาชิกในครอบครัวแล้วก็staff ก็ดีนะครับ เวลาเรามาเนี่ยเขา friendly มาก ๆ แล้วก็คือคนที่มาที่ไร่นี้นะ เขาก็คือจะเปิดไวน์ให้ชิมเยอะมากๆนะครับ แทบจะทุกขวดเลยก็ว่าได้ เรียกว่าแบบคือนึกอะไรออกก็หยิบมาให้ชิมหยิบมาให้ชิมเรื่อยๆเลยนะครับ อย่างวันที่เราไปรอบล่าสุดเนี่ยก็คือจะมีคนเยอรมันนะครับขับรถเปิดประทุนมานะครับ แล้วก็เข้ามาที่ไร่แล้วก็มาชิมไวน์ taste ไวน์แล้วก็มานั่งแบบทานอาหารนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือจะขนไวน์เป็นแบบเป็นหลายสิบลังกลับไปที่บ้านนะครับ แล้วก็ไปดื่มกัน ซึ่งคนที่กลับไปเนี่ยก็คือเหมือนกับไปแนะนำเพื่อนต่อมา แล้วก็ไปชวนคนนู้นคนนี้ต่อมา มันเหมือนกับคือเขาเติบโตมาด้วย word of mouth คือ คนที่ชอบคนที่เป็นแฟนแนะนำต่อแล้วก็มีคนมาแล้วก็แนะนำกันไปต่อเรื่อยๆ อย่างรอบล่าสุดนะครับตั้งใจไปทำวิดีโอนะครับ สุดท้ายโฟเกอร์นะครับก็ชวนผมดื่มไวน์จน เกือบจะกลับออกมาไม่ได้เลยทีเดียว ระหว่างที่รอเนาะก็แบบว่าจริงๆเวลาเราแบบ สั่งไวน์หรือคุยกับที่ไร่เขาจะมีคนชื่อทอม แล้วเมื่อกี้ผมเห็นมีคนเดินออกมาแล้วแบบยิ้มมาให้เลยเราก็นึกว่าเป็นทอมเดินมา ปรากฏว่าไม่ใช่ครับเป็นลูกค้า <laughs> เขาก็เลยแบบแก้เขินก็แบบว่า shake hand กับเขานิดนึงแต่เขาก็บอกว่าโอ้ย อันนี้คือ winery ที่แบบดีสุดในเยอรมันละเนาะเพราะจริงๆคือที่นี่แบบ ที่เขา ผมว่าที่เขาเด็ดจริงๆคือเขามี tasting room อยู่ตรงนี้แล้วก็เป็น wine shop ไปด้วยแล้วก็จะมีคนแบบ มาทั้งวันเลยที่จะแบบเข้ามา taste ไวน์แล้วก็มาซื้อไวน์ที่นี่ สำหรับใครนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับและเริ่มอยากจะดื่มไวน์จาก Knipser แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันให้ผมเพิ่งไปดูมา list ไวน์ล่าสุดที่เขาส่งให้ผมเนี่ยก็คือมีไวน์ 48 ตัวใน list เลยทีเดียว นะครับก็จะเริ่มจากตัว entry ตัวคลาสสิกนะครับอย่าง Riesling 100% นะครับหรือไม่จะเป็น Sauvignon Blanc Chardonnay Rosé หรือว่าเป็น Pinot Noir ก็ดีนะครับก็คืออร่อยทุกตัวแล้วก็เป็นไร่ไวน์ที่เรียกว่าราคา friendly มากๆคือเป็นหนึ่งในระดับ top เลยแต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่เขาคือคน local ที่ขับไปถึงไร่เขานะเพราะฉะนั้นราคาเขาเนี่ยคือแทบจะไม่ปรับเลยก็ว่าได้ก็ไฮไลท์จริงๆนะครับสำหรับไวน์ขาวเนี่ยห้ามพลาดเลยก็คือเป็น Riesling GG นะครับหรือ Riesling Grand Cru ของ Knipser เนี่ยก็คือเป็นอะไรที่ complex นะครับแล้วก็อร่อยแล้วก็แบบ balance ดีมากๆนะครับอย่างตัวนี้ก็คือเป็นหนึ่งใน ตัว top ของเขาก็คือเป็น Mandelfahrt GG บน limestone ก็อร่อยมากๆและที่ห้ามพลาดเลยนะครับก็คือไวน์แดงนะครับโดยเฉพาะ Pinot Noir อย่างตัวเริ่มต้นเนี่ยก็อร่อยมากๆแล้วนะครับชื่อว่า Blauer Spätburgunder แต่ถ้าใครอยากจะลองนะครับ Pinot Noir ระดับสุดยอดของเยอรมันเนี่ยต้องไปหา Spätburgunder GG นะครับก็คือระดับ Grand Cru เหมือนกันเขามี 2 ตัวนะครับก็คือ Kirschgarten นะครับกับ Im Großen Garten เป็นอะไรที่อร่อยมากๆแล้วก็เป็น Pinot Noir ที่เรียกว่าค่อนข้าง powerful นะครับ structure เยอะมากแล้วก็ ต้องเก็บเนี่ยก็คืออย่างน้อย 10 ปีนะครับถึงจะเริ่มดื่มได้แต่ ความพิเศษของ Knipser เนี่ยนอกจากเขาจะมี Grand Cru แล้วนะครับเขาจะมีเขาเรียกว่า above Grand Cru ก็คือจะเป็นไวน์อย่างขวดเนี่ยก็เป็น Spätburgunder Pinot Noir เหมือนกันแต่ว่าเป็นรุ่น Reserve นะครับซึ่ง คุณภาพคือสูงขึ้นไปอีกนะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับเขายังมีแบบ Ultra Reserve นะครับซึ่งของ Knipser ถ้าเป็น Pinot Noir จะเรียกว่า RDP มันจะเป็นไวน์ที่เขาเก็บไว้เป็น late release ก็คือเก็บจนไวน์มันพร้อมดื่มถึงจะ release ออกมาก็คืออย่างล่าสุด RDP ที่ออกมาก็คือเป็นปี 2014 ออกมาประมาณปีที่แล้วนี่เอง เท่านั้นไม่พอนะครับเขายังมีชื่อเสียงในอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ การเอาองุ่นฝรั่งเศสนะครับมาทำไวน์ ในสไตล์บอร์โดนะครับก็คือเป็นคล้ายๆกับ Super Tuscan แต่ของ Knipser เนี่ยเขาจะเรียกว่า Cuvée X ก็อันนี้เป็นหนึ่งในบอร์โด blend ที่ เป็นผู้บุกเบิกของเยอรมันเลย แล้วก็เป็นหนึ่งในระดับตำนานของเยอรมันที่ใครก็ต้องหามาลอง เท่านั้นไม่พอนะครับ Knipser เนี่ยไม่ใช่มีแต่ Cuvée X นะครับ เขายังมี Cuvée XR นะครับซึ่งเป็นระดับ Reserve ของ Cuvée X ทีหนึ่ง นะครับซึ่งไอ้ไวน์พวกแบบอย่าง Reserve RDP หรือ Cuvée XR เนี่ยมันเป็นไวน์ที่พอเขาคิดจะปล่อยคิดจะ release ออกมาก็คือมันจะมาอยู่ใน list นะครับแล้วพอเราเห็น list ปุ๊บคือเราต้องจิ้มสั่งทันที ไม่งั้นก็คือหมดแล้วก็อดดื่มเลย ส่วนตัวผมนะครับเสน่ห์ที่สำคัญที่สุดของไวน์จากไร่ Knipser เนี่ยก็คือมันเป็นไวน์ที่ friendly มากๆนะครับคือไวน์มัน complex ไวน์มันซับซ้อนไวน์มัน power ไวน์มันมี aging potential สูง มี structure ดีมาก แต่ในขณะเดียวกันก็คือมันเป็นไวน์ที่แบบดื่มแล้วเพลินมากๆ จนหมดขวดเมื่อไหร่เนี่ยไม่เคยรู้ตัวเลย แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ